ในเรื่องราวเกี่ยวกับฝนกรดนี้ก็เคยมีปรากฏเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตหลายๆครั้งนะจ๊ะ ดังเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ซึ่งเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อมนุษย์ในยุคใด เป็นผู้มากไปด้วย กามราคะ หรือมีความกำหนัดเยอะ ยินดีในกามเยอะ โลกในยุคนั้นก็จะพินาศด้วยน้ำในที่สุด นี่นะจ๊ะ โลกจะพินาศด้วยน้ำคือยังไง ที่ผ่านมาเนี่ย โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ ดับไป ด้วยกับพินาศ พินาศด้วย อะไรบ้างล่ะ ไฟปลายกัน น้ำปลายกันลมปลายกันอะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ถ้ายุคใดมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่อง ความกำหนัดยินดีในกามอะไรต่างๆเหล่านี้นะจ๊ะ มากๆพญามารก็จะเอา บาปของแต่ละคนเนี่ย ที่ผิดทางด้านนี้ ทั่วโลกมารวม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 แล้วส่งกลับมาใหม่ เนี่ยจะมาเป็นน้ำประไลกัน เกิดฝนกรดเกิดอะไรต่างๆตามทันไหมจ๊ะ ดังนั้นในวันนี้ครูปัญญาก็จะถือโอกาสนำเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำประไลกัน มาเล่าให้โลกนักเรียนอนุบาล ได้ฟังกันย่อๆอยากฟังกันไหมจ๊ะ เมฆที่อยู่บนท้องฟ้าจะกลายเป็นเมฆที่มีฤทธิ์เป็นกรด และก็หลั่งฝนลงมาเป็นน้ำกรดที่มีฤทธิ์กัดกร่อนอย่างรุนแรง คือถ้ามัน มากเข้ามากเข้าบาปเหล่านี้มากเข้าอย่างนี้จ้ะ ก็จะเอาย้อนส่งกลับมา ขณะที่ว่าสามารถกัดกินสรรพสิ่งให้หลอมละลายไปได้ ซึ่งฝนที่มีฤทธิ์เป็นกรดนี้ก็จะตกลงมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย โดยเริ่มตกลงมาเป็นเม็ดเล็กๆทีละนิดทีละหน่อยทีละน้อย ไหมจ๊ะ จากนั้นฝนน้ำกรดนี้ก็จะมีขนาดของเม็ดฝนที่ใหญ่ขึ้น และตกลงมาหนักขึ้นไปเรื่อยๆ ฝนขนาดลูกมะพร้าวนี่ใหญ่ไหมเม็ด <laughs> อันนี้สมมติให้ฟังนะ จนกลายเป็นสายน้ำกรดเทลงมาจากท้องฟ้า เมื่อเป็นเช่นนี้จึงส่งผลทำให้ ระดับน้ำกรดบนโลกมนุษย์มีปริมาณที่สูงมากขึ้นไปเรื่อยๆ ปีที่แล้วนี่ขนาดยังไม่ได้เจอฝนกรด มากที่อย่างที่ว่านะ นี่เนาะ จนกระทั่งท่วมคูคลองแม่น้ำบ้านเรือน ต้นไม้ ตึกรามบ้านช่องจนกระทั่งท่วมภูเขา ฝนตกท่วมภูเขา ฝนกรดด้วย แล้วก็ท่วมไปทั้งโลกเลย จะไปอยู่บนเรืออะไรก็ หมดแหละ นี่เนาะบางคนก็บอกนั่งเรือ เจอ ท่วมภูเขาไปแล้วแล้วก็ท่วมไปทั้งโลก แล้วยังขยายท่วมไปอีก จากโลกนี้ไปทั่วทั้งจักรวาล
โอ้
นี่มันเป็นจะเอี้ยหรอ ยังไม่พอยังท่วมไปถึงป่าหิมพานต์
โอ้
ท่วมไปถึงสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา สวรรค์ยังโดนท่วม ดาวดึงไล่เรื่อยไปเลยเนี่ยยามาดุสิตา นิมานารตีปะนิมิตวสวัสดี6ชั้น ขนาดเทวดาที่ไม่รู้เรื่องยังต้อง โดนเลย ไม่เพียงเท่านั้นน้ำกรดยังท่วมเลยไปถึงพรหมโลกอีกด้วย นาพวกพรหมที่ประพฤติพรหมจรรย์ยังโดนฝนกรดที่ท่วมเลย กระแสกิเลสมันแรงขนาดนั้น ซึ่งน้ำกรดนี้ก็ได้ท่วมรูปพรหมชั้นปาริสัชชา ปุโรหิตามหาพรหมมาชื่อของแต่ละชั้นนะจ๊ะ ปริตตาภาปมาณภาภัสราจนกระทั่งไปหยุดอยู่ที่ใต้ รูปพรหมชั้นปริตตสุภาปมาณสุภาและสุภกิณหานั่นเอง ซึ่งชื่อเหล่านี้ที่เราบอกฟังแล้วไม่รู้เรื่อง ก็ฟังดีๆสิจ๊ะ